ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะศาลจังหวัดกาญจนบุรีนัดฟังคำพิพากษาในคดีที่ร้อยตำรวจโทจรูญวิมลหรือลุงจรูญเป็นโจทยื่นฟ้องครูปรีชาใคร่ครวญอายุ ห้าสิบห้า ปีและทนายวรยุทธ์บุญวงศ์ไสทนายความของครูปรีชาค่ะในความผิดฐานร่วมกันฟ้องเท็จกลั่นแกล้งให้ผู้อื่นรับโทษทางอาญากรณีครูปรีชาและทนายความฟ้องร้องหมวดจรูญปมถูกสลากกินแบ่งรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ หมายเลข ห้าสามสามเจ็ดสองหก จำนวนห้าใบค่ะรวมเงินรางวัล สามสิบ ล้านบาท ทั้งที่ครูปรีชารู้อยู่แล้วว่าสลากดังกล่าวไม่ใช่ของตัวเองค่ะซึ่งมีการต่อสู้คดีกันมาหลายปีจนศาลฎีกาพิพากษาถึงที่สุดว่าครูปรีชาไม่ใช่เจ้าของสลากค่ะซึ่งในวันนี้ค่ะร้อยตำรวจโทจรูญได้เดินทางมาพร้อมกับทนายตั้มหรือนายสิทธาเบี้ยบังเกิดขณะที่ครูปรีชาชูสองนิ้วก่อนขึ้นไปรับฟังคำตัดสินของศาลค่ะล่าสุดค่ะทนายตั้มได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก หลังฟังคำพิพากษาของศาลค่ะว่าวันนี้ที่รอคอย แฮชแท็ก ครูปรีชาถูกศาลตัดสินจำคุกสองปีไม่รอลงอาญาเหตุการณ์กระทำมีลักษณะทำเป็นขบวนการกระทบต่อกระบวนการยุติธรรมชดใช้กรรมไปก่อนคดีแรกพวกเราต่อสู้กันมานานไม่เคยคิดยอมแพ้เพราะอยากสร้างมาตรฐานให้เห็นว่าการกระทำแบบนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายและคนตั้งใจกระทำผิดก่อความเดือดร้อนให้ผู้อื่นต้องได้รับโทษ แฮชแท็ก สถานีต่อไปพวกพยานที่เบิกความเท็จ แฮชแท็ก อย่าคิดว่าจะรอดค่ะพร้อมระบุข้อความใต้คอมเมนต์ด้วยค่ะว่าขณะนี้ครูปรีชาถูกใส่กุญแจมือลงไปใต้ถุนศาลลุ้นศาลให้ประกันตัวหรือไม่ค่ะ